ตัดินนะไั huh. ujemy, ินนะฮิฮ huh. right, right, ิฮิฮ uh ิฮ huh. <c oughs> <He S 2> ิฮิฮ <He okes S 2> ิฮ อะไรลูกพูดดีๆไม่หรอเอาไอาเบดดาไอเบดแล้วทำไมดินไม่ขอป๊ะป๊าล่ะคะอยากเอาด่ะดินขอป๊ะป๊าแล้วหรอยังไม่เลยไม่ได่ะอยากเอาด่ยังไม่ขอแล้วดินจะเอาได้ไงลูกยเอาขอป๊ะป๊าดีๆป๊ะป๊าครับ ครับดีนดีนพูดก่อนป๊าป๊าครับดีนขอ iPad ครับเีขอ iPad ครับกก่อนวเงไมเจทำไมลาทำไมถึงเจ็บละดินขอชีดินขอป